สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มางานบวชพี่น้อง มากับช่อง คนลุ่มน้ำโขงนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ่มน้ำโขงนะครับผม วันนี้มางานบวชอยู่วัดป่าอุดมสันติธรรมนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งโบสถ์มาเบิ่ง พญานาคเผือก องค์ใหญ่นะครับผม แต่ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ปานใดพี่น้องยังไม่สมบูรณ์ข้างในแต่ข้างนอกล่ะ สมบูรณ์สวยเลยแหละ แต่ข้างในยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าสมบูรณ์แล้วที่งามมากเลยพี่น้อง โบสถ์หลังนี้จะสวยมากจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ พญานาคเผือกนะครับผม ด้านนี้ที่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม พระประธานใหญ่ในวัด พระนาคปกนะครับ เนี่ยพี่น้อง องค์ใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่มากพญานาคเผือก เนี่ย จะมีภาพนูนต่ำนะครับผม สวยนะครับ ข้างบนชั้นหนึ่งนะครับผม สวยมาก ตอนนี้คนมีงานบวชอยู่ข้างในครับ ตอนนี้ยังเข้าข้างในบ่ได้เพราะว่า ข้างในเพิ่นมีงานบวชอยู่ครับ ก็เลยต้อง รอบๆนอกนี่แหละ พญานาคเผือกทั้งนั้น พี่น้อง
ไอ้บ่ครับ
ไอ้สุเจ้าคือบ่เมื่อ
อะไรให้อัน ไอ้ไงไอ้อะไร
ก็จะพาพี่น้อง ไปเบิ่ง พิพิธภัณฑ์เก็บของพื้นบ้านเนี่ยตรงนี้อาคารนี้แหละพี่น้อง ของหลายหลายพี่น้องของเก่าของ นั้นแต่ว่าเพิ่นบ่เปิด ประตูเลยบ่ได้เข้าซ้ำบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งซ้ำก็เลยเบิ่งอยู่ทางนอกพี่น้อง สิพาเดินรอบๆด้านนอกนี่แหละครับพี่น้อง เนี่ย พาเดินรอบๆนอกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เปิดถ้าเพิ่นเปิดที่จะเข้าเบิ่งอยู่พี่น้อง ก็ได้เนาะ ปกติเพิ่นเปิดนะพี่น้องปกติ เขาจะเปิดตลอด นี่คืออะไร พี่น้อง หลวงพ่อเสียน หลวงพ่อเสียนนะครับพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ มันเป็นวัดป่าเดี๋ยวพี่น้อง เป็นวัดป่าอุดมสันติธรรม เดี๋ยวพาเดินรอบๆพิพิธภัณฑ์ นี่ต้นรวงผึ้งเหรอท่านอะไรพี่น้อง บ่เคยบ่คุ้นนะบ่เคยเห็นว่าต้นรวงผึ้งมันเป็นจังใด มันมีดอกจังใด อ๋อ ต้นรวงผึ้งเป็นไม้ มงคลประจำรัชกาลที่10พี่น้อง ต้นรวงผึ้งนะครับ นี่คืออีกอาคารหนึ่งพี่น้อง เนี่ยเดินรอบๆพี่น้อง มันจะมีของเก่าพวก ทองลงยาทองอย่างทองลงหิน ขันทองลงหินพี่น้องขันทองลงหินแล้วก็ มีเหรียญกระสาบมี แบงก์เก่าเหรียญกระสาบเก่าแล้วก็ เงิน พดด้วง เงิน อะไรอ่ะเขาเรียกเงินฟักเงินห้างถ้าคน เฮาเอิ้นภาษาบ้านเฮาเอิ้นเงินฟักเงินห้าง หลายเต็มพี่น้องแล้วก็มี ในนี้มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม เนี่ย มันเข้าบ่ได้พี่น้องในนี้มีพระบรมสารีริกธาตุกราบได้แล้วก็ มีพวกของไซส์ต่างๆของ คนโบราณ ทองพวกทอง หม้อ เขาเอิ้นอีหยังหม้อนึ่งหม้อทอง แล้วก็ มีอีหยังแน่ หลายอย่างพี่น้องหลายอย่างแล้วมัน ที่บอกจังใดล่ะมันมี พานทองเก่า ของเก่าทั้งนั้นพี่น้องของเก่าเยอะมาก มีคนมามีคนเอาบริจาค เอามาไว้ เก็บมาเก็บมาเก็บมาเต็มข้างในเต็มเลยพี่น้อง จะได้เพิ่นบ่เปิดให้เบิ่งถ้าเพิ่นเปิด ให้เข้านี่สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เนี่ยโบสถ์เพิ่นยังบ่เสร็จพี่น้องแต่สวย โบสถ์นี่สวยมากพี่น้อง <coughs> เป็นพญานาคเผือกนะครับผม เป็นพญานาคเผือก สวยสวยโบสถ์สวยนะพี่น้อง โอ้ยจะได้เข้าพิพิธภัณฑ์บ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้าเข้าได้พี่น้องสิได้เห็นของอีหยังหลายจังมื้อเดี๋ยวสิมา หามื้อหานั่นก่อนพี่น้อง หามื้อที่เพิ่น เปิดก่อน เพิ่นขึ้นลอกว่ามัน เพิ่นยังบ่เปิดบ่ได้เนาะ <coughs> น้องให้เบิ่งด้านหน้า หน้าตรงๆเสียดายเพิ่นบ่เปิด เนี่ย ฮะพาเบิ่งบ้านเบิ่งป้าย สวย ข้างในโอ้ของเก่าของเก่าของแก่ของ เก็บ ของคนโบราณที่ใช้กันมาเป็นร้อยๆปีพี่น้อง เต็มหนึ่ง เนี่ยครับผม พี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ ซอยๆกัน สวัสดีนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ